สวัสดีครับ C CoCo นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชม สวนใหม่บอนไซมะพร้าวผมนะครับ ก็ได้ติดตั้งสแลนนะครับ ทำบังแดดบังฝนนะครับ ให้มะพร้าว ไม่มีอะไรครับ วันนี้ก็พาชม แกลเลอรี่ใหม่ของผมนะ ก็เหลือเก็บสี จัดชั้นวางใหม่อีกสักเล็กน้อยนะครับ ก็น่าจะ พอจะดูได้ จะได้มีสถานที่ทำคลิป ให้ชมกันนะครับ นี่ครับก็พาเดินชม พาบอนไซที่ผมเลี้ยงไว้เนาะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วไว้ EP หน้าผมมีอะไร จะมา ให้ชมกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็พาชม แกลเลอรี่ใหม่เนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ C CoCo นะครับ สวัสดีครับ